มันไม่มีเหตุผลไม่ไม่มีเหตุผลเลยว่าคุณจะปราบบ่อนเถื่อนได้หรือคุณจะควบคุมบ่อนถูกกฎหมายได้มัน มันไม่ได้พิสูจน์ความสามารถอะไรคุณเลยนะ เพราะฉะนั้นคุณไปบอกประเทศไหนประเทศไหนที่เขามีปัญหาบ่อนเถื่อนคุณก็บอกว่าสร้างบ่อน บ่อนถูกกฎหมายสิจะได้แก้ปัญหาบ่อนเถื่อนได้มันไม่ใช่ใช่ไหม มันไม่ใช่ เพราะจะแก้ปัญหาบ่อนเถื่อนได้จริง นักการเมืองข้าราชการต้อง มีความสามารถใช่ไหมต้องซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมมีความสามารถเอาจริงใช่ไหมต้องเอาจริง ไม่ใช่รอแลรอแลอยู่อย่างเงี้ย บ่อนเถื่อนเห็นเห็นก็ยังปราบไม่ได้ปะโถเอ้ยสร้างบ่อนถูกกฎหมายมาก็ซ่อนเลยใช่ไหมก็เถื่อนเหมือนเดิม แล้วอ้างว่าถูกกฎหมายด้วยสบายเลยใช่ไหม สบายเลย แล้วจริงๆที่ปราบไม่ได้เนี่ยแท้ที่จริงพวกนักการเมืองและข้าราชการชั่วหัวกันกับบ่อนเถื่อนใช่ไหม ปราบไม่ได้สัก